สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงขายาวเน้นแบรนด์กีฬานะคะ โอ้ยเป็นงานยุโรปรถ SP นะคะลูกค้าค่ะเป็นสินค้าของทางบริษัท BUC นะคะ ราคา 9,802 บาทนะลูกค้าค่ะน้ำหนักนะคะ 23.34 กิโลนะคะ คิดเป็นกิโลนะคะ ลูกค้าค่ะกิโลละ 420 บาทนะคะจำนวนชิ้นเราประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าค่ะ 50-60 ชิ้น ต้นทุนชิ้นหนึ่งนะคะ ประมาณ 162 163 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้มีทั้งผ้าล่มผ้าวอร์มคะมาเล่ยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช ค่ะ แต่ว่าเป็นยี่ห้อล้วนเนาะโอ้ยเป็นยี่ห้อล้วนด้วยเนาะ
อ่ะแกปป้าค่ะ
โอ้ยตัวแรกอะไรเอ่ยอาดิดาสเอาทำไมสวยจัง
ของหนูมาแกปป้าค่ะพี่เอลค่ะ
ค่ะ อันนี้อาดิดาส
สวยเลย
เอาเลือกไซส์เขาไซส์พอดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะคะ ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้นะคะอาดิดาส
ส่วนใหญ่จะเป็นเอวอะไรนะ มีเชือกผูกเนาะก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
free size นะคะลูกค้าค่ะ Adidas ค่ะ ตัวนี้อุ้ยสวยอ่ะ
อ้วนผอมใส่ได้
อุ้ยตัวนี้ค่ะจำด้วยค่ะลูกค้าค่ะ ตัวนี้ค่ะจำด้วยสวยเลยนะคะ
อันนี้พูม่า ตัวนี้เป็นแบรนด์ล้วนยี่ห้อล้วนอุ้ยเป็นวอร์มด้วย
ใช่ค่ะ Adidas นะคะค่ะจำด้วย
เป็นแถบข้างด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ แบบว่าสวยจังไหมใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ไซส์ M ไซส์ M หญิงก็ได้ชายก็ได้นะลูกค้าค่ะ
ได้เลย ยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนๆนะคะลูกค้าขาออกจากบ้านเนาะแดดก็แรงแรงนะคะลูกค้าขาใส่เป็นกางเกงขายาวนะคะ ได้เลยค่ะลูกค้าขา
คือแบบว่าพยายามมาก
อะไรคะ
คืออยากให้ดูซิปวันไหนจะมาถึง ตอนนี้จะมาถึงคิวลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นแบรนด์ล้วนยี่ห้อล้วน คือแบรนด์ทุกตัวนะคะลูกค้าคะเป็นแบรนด์ทุกตัวยี่ห้อทุกตัว
Adidas ค่ะ
แต่เราไม่ได้การันตีเนาะว่าจะวอร์มกี่ตัวผ้าร่มกี่ตัวนะคะ
ใช่ค่ะ เราไม่ได้การันตีเรื่องงาน Made in นะคะลูกค้าขาจะมีคามาเนาะ
อาดิดา ส ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ยเหมือนเขาไม่อยากจะอยู่ค่ะพี่เอ๋
เอาเขานอนไหมคะ
เหมือนเขาไม่อยากจะอยู่
อันต้องงับอันนี้ไปอีกจักหน่อยนะคะตะกล้องเลื่อนไปสิคะตะกล้องขยับไปสิ ตะกล้องว่าจะให้ขยับ
อ่ะ Adidas ค่ะอ่ะอวดก่อน Adidas นะคะ
อ่ะ ขออนุญาตเทนะลูกค้าค่ะอุ้ยสี อุ้ยอันนี้ลาโคส
ไหน
ลาโคสจงนะลาโคสมือหนึ่งหรือเปล่านะคะลูกค้าค่ะอ่ะหนึ่งอ่ะใช้ความพูดให้เป็นประโยชน์
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง หนึ่งสองมาแล้วดอกมือนี่
อ๋อเดี๋ยวค่ะต้องดึงก่อนต้องดึงก่อน
น่าจะไม่แล้วนะคะ วันนี้ลูกค้าจ๋า อ่ะ
อ่ะหนึ่งสอง อ่ะ ไลฟ์วันนี้ประมาณ20 นาที
อ่ะลูกค้าจ๋าอ่ะตัวต่อไปนะคะ
หลากหลายเลยแบรนด์ที่เจอไปบ้างแล้วก็จะเป็นแกปป้า Adidas
ค่ะ
นะลูกค้าค่ะมีพูม่าด้วยใช่ไหมคะพี่เอ๋คะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ Adidas ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Adidas ด้วยใหม่เนาะ
อุ้ยผ้าล่มสวยค่ะจำด้วย
ลูกค้าจ๋าเนาะลูกค้าจ๋าดูเรื่องไซส์นะไซส์คน155แบบนี้ก็ใส่ได้นะคะ ลูกค้าค่ะคือเขาค่าไซส์ของคนไทยทั่วๆไปอุ้ย Adidas ตัวนี้สวยมาก
Adidas ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเนี่ยจะเยอะจะน้อยนะลูกค้าค่ะว่าจะอาดิดาสหรือพูม่าเยอะนะคะ
สวยทั้งนั้นเลย แนะนำนะคะลูกค้าค่ะสำหรับใครที่ขายงานแบรนด์กีฬานะคะลูกค้าค่ะเอาตัวนี้ไปคะไปเสริมได้เลยเอาพี่เอ๋ลาคอสมันติดมือหนูมาไหม
Adidas ค่ะ ใช่ค่ะ เอาไปแล้วเหรอ
ลาคอสมันติดมือหนูมา
ใช่เหรอเชื่อใจได้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะอ่ะตัวนี้ค่ะลาคอสนะคะลูกค้าค่ะเขาเรียกอะไรนะ แค่น้อยแค่น้อยนะคะลูกค้าค่ะ
แค่น้อย เป็นแค่น้อยนะคะลูกค้าค่ะแค่น้อยเรามีมานะคะ
มีมานะคะป้าดแบรนด์มาหลากหลาย
พูม่าเรามีมา
ขาจำด้วยเด้อลูกค้าค่ะอวดขาจำนิดนึงค่ะลูกค้าค่ะลาคอสหนูขาจำนะคะลูกค้าค่ะ
Adidas เหลียวไปเนาะลูกค้าจ๋าอันนี้ Adidas ซิปก็ Adidas นะคะตรงป้ายแท็กข้างหลังเขาก็ Adidas นะลูกค้าค่ะคือแบบว่าบางตัวนะคะเขาตีตามมาเลยเนาะเป็นทรงเป็นซิปเขาตีมาเลยนะคะลูกค้าค่ะ
อ่ะใช่ค่ะ
Adidas เราก็จะเยอะๆนิดหนึ่งแล้วก็พูม่านะคะลูกค้าค่ะ
ป้าสีแดง
Adidas
สีแดงแรงฤทธิ์ก็มา Adidas ค่ะลูกค้าค่ะสีแดงแรงฤทธิ์ตัวนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ป้าสวยแท้สวยมาก
ลูกค้าที่เข้ามาแล้วลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยหมวดนี้เป็นกางเกง เน้นแบรนด์กีฬานะขายาวนะคะลูกค้าค่ะมีเนื้อคาล่อมแล้วก็มีเนื้อวอร์มนะคะราคา
ขายาว ใช่ค่ะ
9,802 บาทลูกค้าจ๋า 9,802 บาทลูกค้าจ๋าเราให้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะต้นทุนเฉลี่ย
อุ้ยสำหรับแบรนด์แล้วอะ
อ่ะ
ต้นทุนที่162 163 บาทขาย300 350ได้เลยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้มีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง 5-15% นะคะขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะลูกค้าค่ะสวยเลยที่สำคัญนะคะอย่างที่บอกค่ะลูกค้าค่ะเป็นแบรนด์ล้วนนะแต่อาจจะมีแบรนด์บ้านเขาคะมาบ้างนะคะลูกค้าค่ะคะมาบ้างเล็กน้อยนะคะ
ใช่ค่ะ Adidas ใช่ค่ะ มีบ้างนะคะ
อุ้ยตัวนี้เท่มาก
ยังไงคะ
เป็นกระดุมข้างค่ะ เป็นกระดุมข้างแบบนี้ค่ะลูกค้าค่ะกระดุมข้างนะคะ
เป็น อ๋อ อันนี้ไนกี้นะคะ ไนกี้มีมา Adidas มีมาเอาแบรนด์เราหลากหลายจริงๆคุ้มจริงๆสวยด้วย
ใช่ค่ะอ่ะ Adidas อีกแล้วค่ะ ป๊าด แบรนด์ Adidas นี่ค่อนข้างทำราคาได้ดีนะคะลูกค้าค่ะเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ใครๆก็รู้จักเนาะ
อันนี้ไนกี้ ใช่ค่ะ
ใส่ไปใครๆก็รู้จักนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่บางตัวอาจจะมีแบบว่าโดนแบบว่าตัดป้ายอาจจะมีบ้างนะคะลูกค้าขาเหมือนที่แจ้งเนาะ 5-15% นะคะตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคอาจมีบ้างนะคะลูกค้าคะ
ใช่ค่ะใครที่ขายออนไลน์แนะนำนะคะลูกค้าขาขายออนไลน์นะคะยิ่งเป็นงานแบรนด์ล้วนยิ่งขายดีนะคะลูกค้าขาแบบว่าสามารถเจาะกลุ่มลูกค้าได้เลยเนาะไอจีนะคะลูกค้าขา
ค่ะ
Facebook นะคะไลฟ์สดนะคะได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ ตัวนี้ Adidas นะคะยิ่งเป็นตัวนี้นะคะลูกค้าคะสามารถขายได้ทุกตลาดด้วย
ใช่ค่ะ
ขายออนไลน์น่าจะขายแบบทำราคาได้เลยใครๆก็ใส่เนาะใส่เรียนใส่ฟิตเนสได้นะลูกค้าค่ะหมวดนี้นะยิ่งเป็นแบบว่าเป็นแบรนด์ล้วนด้วยยี่ห้อล้วนด้วย
โอ้โห ไม่ต้องเสียเวลามานั่งคัดเลยนะคะ
คุ้มมากๆ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะแบบว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะลูกค้าค่ะมีที่บักที่เดียวน้ำค่ะพี่ขออุ้ยน้ำดู
Adidas ค่ะ สีชมพูสวย
สี อุ้ยน่ารักมาก
อ่ะสีชมพูกับสีฟ้าดีกว่า
ให้ทายว่าสีชมพูตัวนี้ยี่ห้ออะไร
Adidas
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมคะ
อันนี้ Adidas นะคะลูกค้าค่ะ
อุ้ยนี่ก็ Adidas เดี๋ยวค่ะ
ขอประชันนิดนึง
และสีฟ้าด้วยโอป้าสีชมพูกับสีฟ้าค่ะลูกค้าค่ะ
ขอประชันนิดนึงแบบหวานๆนะลูกค้าค่ะผู้หญิงมีมาผู้ชายมีมานะลูกค้าค่ะหมวดนี้เป็นแบรนด์ล้วนยี่ห้อล้วนนะคะถุงนี้ในราคา 9,802 บาทนะคะลูกค้าค่ะน้ำหนัก 23.34 นะคะลูกค้าค่ะเราให้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ
แนะนำค่ะลูกค้าค่ะห้ามพลาดนะคะต้นทุน162 บาทเท่านั้นนะคะเฉลี่ยต่อตัวลูกค้าไปขายตัวละ200
ค่ะ
250 300ได้นะคะลูกค้าค่ะหรือว่าจะซื้อคู่กับตัวแจ็คเก็ตพัดลมก็ได้
อาดิดาสได้ค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่เห็นแจ็คเก็ตพัดลมเรามีรีวิวไปเมื่อวานเนาะแจ็คเก็ตพัดลมนะคะเป็นแบรนด์ล้วนเหมือนกันนะคะลูกค้าค่ะสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะลูกค้าค่ะแนะนำสวยเลยตัวนี้ยิ่งเป็นขายาวใส่กันแดดช่วงนี้โอ้โห
ค่ะ ได้ค่ะ โอ้ได้เลยแต่ว่าได้ทั้งปีนะ
ดีมาก ใช่ค่ะ
ใส่ได้ทั้งปีนะคะลูกค้าค่ะอาดิดา
วันนี้เป็นผ้าร่ม
ส บางตัวเขาดีดีบางตัวลูกค้าจ๋าเซฟเขาตีตามาเลยนะคู่กันเลยนะคะลูกค้าค่ะ
Adidas Adidas ค่ะ
โอ้ลูกค้าจ๋าอย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดนะเดี๋ยวจะพาไปสะบัดต่อนะคะลูกค้าขาเป็นหมวดแจ็คเก็ตแบบว่าวัสตี้กึ่งหนาแล้วก็บางนะลูกค้าค่ะ
อ่ะใช่ นานๆมีรีวิวทีนะคะลูกค้าค่ะอันไนกี้ค่ะปาร์ตแบน
ใช่ ค่ะ เดี๋ยว รอ CF ได้เลยนะคะหมวดนั้นนะคะอาดิดาส
ค่ะจ้ำอีกแล้วค่ะตัวนี้
ค่ะตัวนี้ก็อาดิดาสนะคะ
อันนี้ก็ Adidas ค่ะลูกค้าค่ะปาดใครสาย
อ่ะ
Adidas นี่ไม่จำเป็นต้องซื้อไปขายก็ได้นะคะลูกค้าค่ะ
ตัวนี้ใหม่
วิค่ะจำด้วยลูกค้าค่ะ
ตัวนี้ใหม่ใหม่อันนี้ไนกี้ไนกี้ใหม่ใหม่ใหม่มากลูกค้าจ๋าไนกี้ตัวนี้นะลูกค้าดู
สวยเลย
แบบว่าเหมือนไม่ได้ใช้มาเลยนะลูกค้าค่ะใหม่อันนี้ก็ใช่นะน้ำอันนี้มือหนึ่งหรือเปล่าอาดิดาส
อันนี้อะไรคะ Adidas
ใหม่ๆแบบนี้อาดิดาสค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะ
อ่ะนี่ก็ Adidas เหมือนกันป้า Adidas เยอะมากค่ะใครสาวก Adidas ห้ามพลาดนะคะลูกค้าค่ะเอาจริงๆบางท่านซื้อไปใส่เองค่ะพี่แอลค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซื้อหนึ่งกระสอบเลยไปใส่เองนะคะคุ้มมากนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็อาดิดาสนะคะ แต่เป็นเนื้อวอลอุ้ย
อันนี้ก็ Adidas นะคะ
อาดิดาสเขียวอ่ะอาดิดาสตัดเขียวอ่ะเขียวตัดดำลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยน้ำตัวนี้รอดอ่ะ
โอ้ยสีเขียวป่ะ
ได้เลย
แล้วทำไมเราหยิบเหมือนกัน
อุ้ยรอดเลย
สีฟ้ากับสีเขียวนะคะ
รอดเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้ก็อาดิดาสนะคะ
อันนี้ก็ Adidas ค่ะ
เรื่องไซส์ค่ะนะคะลูกค้าค่ะไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ค่ะเขามาเลยนะคะ
ใช่ค่ะทรงขาก็มีคะนะคะลูกค้าขาทั้งขาปล่อยขาจ้ำนะคะมีคะเลยนะคะ
ค่ะ อ่ะ
สวยเลย
เขากันมาอ่ะขอปิดท้ายนะคะลูกค้าค่ะขอปิดท้ายนะคะ
ปาดแบรนด์ Adidas นะคะ
ใช่ค่ะ
หลากหลายมากนะคะลูกค้าค่ะแนะนำนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ
อ่ะโอเคนะคะลูกค้าขายทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นกางเกงขายาวเน้นแบรนด์กีฬานะคะลูกค้าค่ะเป็นงานยุโรปล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 9,802 บาทนะลูกค้าค่ะน้ำหนัก 23.34 นะคะลูกค้าค่ะคิดเป็นกิโลนะคะโลละ 420 นะคะจำนวนชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าค่ะ 50-60 ชิ้นนะคะต้นทุนชิ้นหนึ่ง162 163 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง LINE Facebook นะคะเว็บไซต์หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะฝากไว้1ช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ